ค่ะก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะคะ และวันนี้นะคะเราก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยค่ะและในส่วนของวันนี้นะคะเราก็จะมาสอน เพิ่มยอดผู้ติดตามใน IG ของเรากันนั่นเองนะคะ และสำหรับใครนะคะที่ต้องการจะเพิ่มยอดผู้ติดตามในโปรไฟล์ของเรานะคะ ก็สามารถเข้ามาดูคลิปนี้แล้วก็ทำตามกันได้เลยนะคะ โดยในวันนี้เราจะทำรายการผ่านเว็บไซต์ที่เราไปทดลองใช้งานเพื่อมาแนะนำเพื่อนๆกันในวันนี้นั่นเองสำหรับใครที่ทำตามก็แนะนำให้เปิดโพสต์และโปรไฟล์ให้เป็นสาธารณะกันก่อนได้เลยนะคะ ไม่งั้นยอดที่ทำรายการลงไป ก็จะไม่สามารถอัพขึ้นมาได้นั่นเองนะคะ และในส่วนขั้นตอนแรกนะคะ ก็ให้คุณผู้ชมคลิกลิงก์ใต้วิดีโอนี้หรือจะสแกน QR Code กันเข้ามาก็ได้นะคะ เพื่อมาสมัครใช้งานกันก่อนนะคะ เมื่อคลิกเข้ามาเราก็จะเจอหน้าต่างของเว็บไซต์ KM Social ประมาณนี้เลยนะคะ จากนั้นเราก็คลิกไปที่สมัครใช้งานกันก่อนได้เลย เสร็จแล้วเราก็มากรอกข้อมูลและรายละเอียดต่างๆ ลงช่องสี่เหลี่ยมด้านล่างนี้เลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมคลิกฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติไปด้วยนะคะ และสำหรับใครที่มีบัญชี Gmail อยู่แล้ว ก็สามารถคลิกมาล็อกอินที่ปุ่มสีแดงตรงนี้กันได้เลย เมื่อเราสมัครใช้งานกันไปเรียบร้อยนะคะ ก็ให้กดลงชื่อเข้าใช้งานกันมาได้เลย ค่ะแล้วเมื่อเราเข้ามาแล้วนะคะเราก็คลิกไปที่คำสั่งซื้อใหม่ของเรากันได้เลยทางด้านนี้เขาก็จะมีแพลตฟอร์มต่างๆ ให้เราเลือกใช้บริการ และในส่วนของวันนี้นะคะ เราก็คลิกไปที่ IG กันเลย จากนั้นเราก็มาเลือกหมวดหมู่ที่เราต้องการลงไปนะคะ ในส่วนบริการก็จะมีการแจ้ง rate ราคาการรับประกันและความเร็วต่างๆ เอาไว้ให้เราเลือกกันนั่นเอง เราก็เลือก rate ราคาที่เราต้องการลงไปได้เลย และในส่วนของลิงก์นะคะ ก็ให้ไปที่หน้า IG ของเรากัน เมื่อเราเข้ามาที่โปรไฟล์เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ให้กด Copy ลิงก์ไปที่ด้านบน จากนั้นก็ให้นำลิงก์มาใส่ที่ช่องหน้าเว็บไซต์กันได้เลย และในส่วนของจำนวนเราต้องการเพิ่มยอดผู้ติดตามเท่าไหร่เราก็ใส่ไปเลยนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะเพิ่มให้ดูกันสัก 200 กันละกันนะคะ ค่าเวลาก็เฉลี่ยคำนวณมาให้เราประมาณนี้ ค่าใช้จ่ายก็จะอยู่ที่เท่านี้เลยนะคะ จากนั้นให้เรากดสั่งซื้อกันไปได้เลย ค่ะแล้วเมื่อเรากดสั่งซื้อไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะขึ้นเป็นแท็บสีเขียวแบบนี้เลยนะคะสำหรับใครที่ต้องการเช็คสถานะและรายละเอียดเพิ่มเติม ก็ให้คลิกไปดูประวัติการสั่งซื้อกันได้เลย เมื่อคลิกเข้ามาก็จะเจอสถานะขึ้นรอดำเนินการอยู่ด้านล่างนี้เลยนะคะ ด้านบนนี้ก็จะเป็นรายละเอียดค่าบริการบริการต่างๆ และลิงก์ที่เราได้กดทำการไปแล้วเมื่อสักครู่นี้นั่นเอง ส่วนด้านบนตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นหมายเลขออเดอร์ของเรานั่นเองค่ะ แล้วก็สำหรับใครที่สมัครใช้งานใหม่หรือว่ายอดเงินไม่พอ ก็คลิกมาเติมเงินกันก่อนได้เลย และเมื่อเราคลิกเข้ามานะคะ ก็จะมี 3 ช่องทางให้เราเลือกใช้บริการ ไม่ว่าจะเป็นการสแกน QR Code True Money Wallet และ Cryptocurrency นะคะ ก็สามารถคลิกเข้ามาอ่านวิธีการใช้งานด้านล่าง และกดเลือกทำตามกันไปได้เลย และสำหรับใครที่ต้องการติดต่อกับแอดมินนะคะ จะเจอปัญหาด้านใด ๆ ก็สามารถคลิกไปแจ้งที่เมนูด้านข้างกันนี้กันได้เลย และเมื่อเราคลิกเข้ามานะคะ เขาก็จะมีหมวดหมู่ต่างๆ ให้เราเลือกแจ้งปัญหาต่างๆ ลงไป หรือสำหรับใครที่ต้องการจะกรอกข้อความเองหรือจะแนบรูปภาพนะคะ ก็สามารถทำได้ที่กล่องสี่เหลี่ยมด้านล่างตรงนี้เลย ก็ให้เรากรอกข้อความลงไปเลยนะคะ จากนั้นเราก็แนบรูปภาพไปที่ Attach File กันตรงนี้ แล้วก็ใส่หมายเลขออเดอร์ของเราลงไป จากนั้นก็ให้กดส่งตัวกันไปได้เลย หรือสำหรับใครที่ไม่อยากจะยุ่งยากนะคะ ก็สามารถคลิกไปที่ไลน์แอดด้านบน หรือจะคลิกไปที่ไอคอนรูปลายด้านขวามือ เพื่อติดต่อแอดมินส่วนตัวกันไปได้เลยนะคะ ก็จะมีแอดมินคอย support ตลอด 24 ชั่วโมงกันเลยนั่นเอง และสำหรับใครที่ต้องการแบ่งปันเว็บไซต์ให้กับเพื่อนๆได้ลองเข้ามาใช้งานนะคะ ก็คลิกมาแนะนำเพื่อนกันได้เลย เมื่อคลิกเข้ามาก็ให้กดคัดลอกลิงก์แล้วก็ส่งไปให้เพื่อนๆได้เลยนะคะ ก็จะมีการลงทะเบียนสมัครใช้งานและมีการเติมเงิน เราก็จะได้อัตราค่าคอมมิชชั่น 5% จากทางเว็บไซต์กันนั่นเองนะคะ และนี่ก็จะเป็นรายได้รวมๆที่เราได้ทดลองใช้งานนั่นเองนะคะ ก็สามารถเข้ามาดูบริการแล้วก็ใช้งานกันไปด้วยได้นั่นเองนะคะ โดยสำหรับตอนนี้นะคะ ใครที่มียอดสะสมครบ 500 บาท ก็จะสามารถปลดล็อกไปดูซีรีส์หนังจีนกันฟรี เพียงแค่ทำตามเงื่อนไขจากที่เราได้บอกไป ก็สามารถคลิกและเลือกรับชมกันไปได้เลย และเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะคะ เดี๋ยวเราจะกลับไปที่หน้า IG ของเรากัน จากนั้นเราจะมา refresh หน้าจอหนึ่งครั้งเพื่อดูยอดติดตามกันเลย ค่ะตอนนี้นะคะ ยอดผู้ติดตามโปรไฟล์ใน IG นะคะ ก็ได้เพิ่มขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เราก็ได้ทำรายการเพิ่มไป 200 ยอดฟอลกันนั่นเอง และสำหรับใครที่สนใจก็สามารถคลิกลิงก์ใต้วิดีโอนี้เข้ามาสมัครใช้งานและเข้ามาดูบริการกันได้นะคะ หรือถ้าเจอQR code ตรงไหนนะคะ ก็สามารถสแกนสมัครใช้งานกันง่ายๆกันได้เลยนะคะ แต่ถ้าวันนี้นะคะพูดผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยค่ะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ